จิ้นจิ้นจิ้นโอ้ยเคมีดีมากอ่ะคู่นี้แห่เชียร์ละครคู่กันรัวๆมิ้นท์น้ำฟ้า เคมีน่ารัก หลังจากน้ำฟ้าธัญญภัสร์อวดโมเมนต์นำดอกไม้ไปให้กำลังใจพี่สาวมิ้นท์รัญชน์รวี โดยล่าสุด 22 กุมภาพันธ์ 2568 อินสตาแกรมของนางเอกคนสวยน้ำฟ้าธัญญภัสร์ได้ออกมาอัปเดตรัวๆเซตภาพคู่กับพี่สาวคนสวย มิ้นท์รัญชน์รวี ขณะที่เจ้าตัวได้นำดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจ พร้อมเผยการ์ดอวยพรร่วมยินดีกับงานแฟนมิทติ้งที่ผ่านมาอีกด้วย เจ้าตัวระบุ บอกว่า congrats กับงานแฟนมิตที่ผ่านมาด้วยนะคะพี่มิ้น เสียดายที่ไม่ได้ไปดูด้วยตาเนื้อ แต่แอบดูคลิปแล้วนะคะ เยิบ จากน้ำฟ้าน้องพี่นับดาว ขณะเดียวกันน้ำฟ้าก็ระบุแคปชั่นอีกว่า คนจ่วยของผมเก่งมากๆ เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆต่างแห่คอมเมนต์กันสนั่นกับโพสต์ดังกล่าว บอกว่าสักเรื่องเถอะคู่นี้เคมีดีแท้ จิ้นจิ้นจิ้น เรียนคุณดิวด้วยค่ะ จิ้นจิ้นจิ้น ท่ามกลางแฟนๆค่ะต่างแห่ชื่นชมความน่ารักความเก่งของทั้งคู่กันเนืองแน่นเลยทีเดียวละค่ะ ขณะเดียวกันพี่สาวมิ้นท์รัญชน์รวี ก็เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวบอกว่า น้องก็เก่งมากๆ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆกันเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่พี่น้องคู่นี้ มิ้นท์รัญชน์รวี น้ำฟ้าธัญญภัสร์ส่งต่อความสวยมาฝากทุกคนกันค่ะ เคมีดีจริงๆคู่นี้ สักเรื่องเถอะค่ะคุณผู้จัด รอแล้วรอแล้ว